สำหรับปีหน้านะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ปีกระต่ายนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไม่กี่ข้อค่ะ ข้อแรกเนี่ยง่ายๆเลยเนื่องจากปีกระต่ายเป็นกระต่ายตื่นตูม ปีหน้าจะมีการแย่งกันกิน แย่งกันใช้และในทุกๆนักษัตรเนี่ยต้องเตรียมตัวให้พร้อมในเรื่องของมืออาชีพ ในเรื่องความเป็นอาชีพของตัวเองอ่ะต้องฝึกฝนให้ดีนะคะ เพราะปีหน้าอย่างที่บอกว่ามีการแข่งขันกันสูงมากต้องระมัดระวัง แต่ปีหน้าเนี่ยต้องบอกเลยนะคะ ใครทำธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจที่ขายคล่องขายไวเหมือนกระต่ายเนี่ยจะรวยเร็ว ลองดูนะคะ อะไรที่ขายคล่องซื้อมาขายไป อะไรที่มันง่ายๆเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเติบโตได้เร็วนะคะนี่ต้องฝากก่อนนะ ข้อที่สองหากคนจะหงุดหงิดได้อารมณ์จะแปรปรวน ปีหน้าจะเป็นปีที่อารมณ์เนี่ยเป็นวิบากกรรม ถ้าเกิดปีหน้าใครวงการบันเทิงดารานักร้องนักแสดงหรือใครก็ตามที่มีอารมณ์ร้อนเป็นทุนเดิมเนี่ยต้องบอกต้องระมัดระวังเพราะปีกระต่ายเป็นปียั่วยุค่ะทำให้คุณสามารถอารมณ์เกิดได้และจะพังมากขึ้นนั้นปีหน้าเตรียมติดตามชมว่าจะมีเหตุการณ์หลายๆคนที่ฟิวส์ขาดตั้งแต่ต้นปีนะคะต้องบอกจะมีฟิวส์ขาดแล้วก็จะมีอารมณ์ต่างๆให้เรารู้สึกต้องระมัดระวังนั่นสำหรับใครที่ฟังสัมภาษณ์นี้อยู่ต้องระมัดระวังเรื่องใจดีๆหากเพราะอารมณ์แปรปรวนที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่ทุกคนเนี่ยจะต้องฝึกฝนตัวเองให้ดีเรื่องวิชาชีพต่างๆเพราะปีหน้าเป็นปีที่ดีนะคะไม่ได้แย่แต่แค่ต้องระมัดระวังอารมณ์เท่านั้นเองค่ะแล้วทุกอย่างจะดีนะคะสำหรับใครหลายคนอยากรู้ว่าอาจารย์ขาปีหน้าเนี่ยสองห้าหกหกเนี่ยเราจะทำอย่างไรจัดฮวงจุ้ยแบบง่ายๆให้มีโอกาสพลิกชีวิตหรือมีโอกาสดีๆสำหรับปีกระต่ายอันดับแรกเลยค่ะปีหน้ากระต่ายกระต่ายอยู่กับน้ำกระต่ายอยู่กับป่ากระต่ายอยู่กับดินนั้นเราต้องจำลองนะคะสิ่งต่างมาอยู่หน้าบ้านเราเองหน้าบ้านหน้าธุรกิจต่างๆต้องมีน้ำค่ะหันหน้าเข้าตัวบ้านขวาไฟซ้ายน้ำฝั่งซ้ายมือหาโอ่งสักใบหนึ่งใส่น้ำให้เต็มแล้วปิดฝาจะเล็กจะใหญ่ได้หมดนะครับคุณขาแล้วหาต้นไม้ที่ผลิดอกออกผลเนี่ยวางฝั่งซ้ายคู่กับคู่กับโอ่งน้ำหรืออ่างน้ำที่วางเต็มเนี่ยค่ะจะเสริมความเป็นมงคลเขาเชื่อกันว่าถ้าเกิดในปีกระต่ายมีน้ำมีความอุดมสมบูรณ์เนี่ยยังไงคุณก็รุ่งเรืองและร่ำรวยค่ะทำแค่นี้เราอะไรจะดีขึ้นค่ะ หลายคนอยากรู้ว่าปีหน้าเนี่ยตัวเลขมงคลคือตัวเลขอะไรต้องบอกนี้ท่านผู้ชมขาใครมีเลขห้าตัวเลขเนี่ยในทรัพย์สินครอบครองอะไรก็ตามเนี่ยปีหน้าเป็นปีที่ปังมากนะคะมีเลขหนึ่งเลขห้าเลขเก้าเลขสองและเลขเจ็ดค่ะห้าตัวเลขเนี่ยเป็นตัวเลขห้าของมงคลที่ดีนะคะทวนครั้งหนึ่ง ห้า เก้า สอง เจ็ดค่ะใครมีตัวเลขในทรัพย์สินนี้ถือว่าเลขเนี่ยดีมากเสริมความเป็นมงคลแต่ถ้าเกิดใครไม่มีเลขนี้อาจจะหาเลขเหล่านี้มาเสริมได้จะเสริมความเป็นมงคลในปีสองห้าหกหกค่ะและปีหน้าสุดท้ายต้องบอกเลยค่ะเป็นเคล็ดลับที่ปังมากเรื่องของสีท่านผู้ชมค่ะเรื่องสีเป็นสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้สีเสริมมงคลในปีส องห้าหกหก มีสีอะไรบ้าง มีสีเขียว สีส้ม สีแดง สีม่วง สีน้ำเงินค่ะ ห้าสีนี้เป็น ห้า สีมงคลค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าใครมี ห้า สีนี้ในปีหน้าเนี่ยนำมาเป็นยูนิฟอร์มบริษัทนำมาดีไซน์เป็น packaging หรือมาดีไซน์เพื่อจะเสริมความเป็นมงคล ต้องบอกปังอย่างแน่นอนค่ะ ห้า สีนี้เป็น ห้า สีมงคลเสริม สองห้าหกหก นะคะ ลองปรับเพียงเท่านี้เชื่อเถอะค่ะ อะไรก็จะดีขึ้นในปีกระต่ายค่ะ